สุดยอดความประหยัดครับและสมรรถนะเหนือใครครับต้องยกให้แบรนด์นี้เลยครับพี่นี่เลยครับผม Mazda สองครับผมตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลครับพี่จุดสังเกตง่ายๆนะครับของเครื่องยนต์ดีเซลมาจากตรงนี้เลยพี่เริ่มจากแม็กเลยครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กเขาเรียกว่าเป็นแม็ก Limited Edition ของเขาครับพี่ถ้าเป็นแม็กแบบนี้สีแบบนี้นะคือตัวดีเซลครับผมรถคันนี้ครับเป็นรถยนต์สีขาวปี สองพันสิบห้า ครับพี่มาพร้อมนี่เลยครับไฟหน้าครับผมเป็นโปรเจคเตอร์ครับพร้อมมีตัว Daytime Running Light ด้วยนะครับด้านในให้ความสว่างตอนเช้าทำให้ขี่เนี่ยปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุครับผมพร้อมกระจังหน้าสีดำครับตัดด้วยสีโครเมียมสวยๆแบบนี้และโลโก้ใหญ่ของ Mazda แบบนี้นี่เลยครับพี่ โอเคครับผมมาดูข้างในกันหน่อยครับผมว่าสภาพจะสวยขนาดไหนครับมาดูกันเลย โอเคครับผมคราวนี้มาถึงสภาพด้านในกันหน่อยเนาะพี่เนาะอย่างที่เห็นเลยครับพี่รถคันนี้ครับ ถึงว่าจะเป็น Mazda นะแต่ความกว้างขวางยังนั่งสบายอยู่ครับพี่มาพร้อมเบาะหนังสวยๆสีดำแบบนี้เลยครับกุญแจนะตัวนี้ครับพี่เป็นทั้ง keyless ด้วยและเป็น push start ครับอ่ามาดูกันหน่อยครับผม เป็นไงครับพี่ตัวนี้นะมีความพิเศษก็คือหนึ่งตัวนี้จะมีจอที่มาให้พร้อมรถเลยครับพี่ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นครับการปรับจอสามารถปรับด้วยที่ตรงนี้เลยครับตัวปุ่มรีโมทกดได้ นี่อยากได้ตัวไหนฟังก์ชันแบบไหนวัดอุณหภูมิการสื่อสารทุกอย่างได้หมดครับพวงมาลัยมี multifunction ครับพี่ก็คือนี่เลยรับเข้าวางสายเพิ่มเสียงเปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนโหมดได้ทั้งหมดครับและที่สำคัญครับพี่รถตัวนี้นะมีทั้งกันไถลแล้วก็มี i-stop ครับผม i-stop เป็นระบบที่ทำให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันครับพี่เวลาที่จอดไฟแดงเนาะ รถจะดับไปเองบางคนจะมองว่าอุ้ยทำไมรถมันมีปัญหาหรือเปล่าทำไมเครื่องยนต์มันพังหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ครับพี่พอพี่เหยียบคันเร่งเท่านั้นรถก็จะสตาร์ทกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับผมสภาพสวยๆออปชั่นครบๆแบบนี้ครับพี่ หายากมากครับผมสำหรับตัวนี้พิเศษสุดๆไปเลยไปดูด้านหลังกันหน่อยครับ มาที่ด้านหลังครับผมดีไซน์สุดหรูครับพี่รถห้าประตูมาดูกันหน่อยครับว่าด้านหลังจะกว้างขนาดไหนครับนี่ครับมีตัวฐานนะ ป้องกันกลิ่นเข้าห้องเครื่องยนต์แถมมีไฟตัวนี้ครับสามารถเปิดปิดได้ด้วยอ่ามาดูกันหน่อยครับป้องกันแบตเตอรี่เพราะว่ารถบางคันเวลาเปิดรถไว้ค้างไว้ครับแบตเตอรี่จะหมดเร็วแต่ว่าตัวนี้ได้ครบจบหมดเลยครับพี่ น่าใช้สุดๆครับผมมาพร้อมกล้องหลังติดให้เรียบร้อย ไฟดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยครับพี่ โอเคครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะพี่นะรถคันนี้สวยๆแบบนี้นะเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พี่ใช้แค่แบงค์สิบใบเดียวเดินเข้ามาหาผมที่ร้านนะรถคันนี้ครับเหลือราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่ผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาครับผมอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะเงื่อนไขดีๆแบบนี้ครับผม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก ห้า สาม หก สี่ เต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับหรือแอป สี่ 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 เอ ครับผมทีมงานพี่แบงค์เท่านั้นนะครับย้ำว่าทีมงานพี่แบงค์เท่านั้นครับผม ขอบคุณครับ